เฮ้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  สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ เอฟ ซี ที่ตามทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม หลายคนสงสัยแล้วสิว่าวันนี้หนูดีเจต้นน้ำอยู่ที่ไหนวันนี้อยู่เซ็นทรัลศาลายาค่ะ พาคุณผู้ชมมาช็อปชิมชิวนะคะงานนี่เลยผู้หญิงทำมาหากินโอ้โห โดยคุณแหม่มแล้วก็คุณบ๊อบบี้นั่นเองนะคะอ๋อ
โอ้ยไลฟ์เลย ถ่ายด้วยไลฟ์ด้วยตั๊ก พี่เลิม
ก็เป็นแนวตั้งนะป๋านะ
ถ่ายด้วยไลฟ์ด้วย เออกินเข้าไป
ป๋าเพิ่งกดเมื่อกี้บอกมีคนมายัง
ศูนย์ครับตอนนี้ศูนย์ นี่นี่
มานะจ๊ะ จะไม่พวกเราจะไม่กินกันเลยจ๊ะจะให้ดูให้พี่กิน
เข้ามาเข้ามา ต้องกิน
คุณผู้ชมค่ะถ้ามาแล้วมันเหมือนแนะนำนะเขาก็จัดโต๊ะจัดอะไรไว้ให้เรียบร้อยต้องกินกันนะจ๊ะ
เจ็ดคนแล้วครับ
ว้าว นี่จะมา บัสเขามาไม่ได้เพราะว่า
เราจัดไม่ไหว
ขี้มูกยังไหลอยู่ ใช่ไหม น่ากิน
ร้อยแล้วครับสองร้อยแล้ว
มีใครจะกินกับเราไหมคะ
Come on, sit down. Joe, sit. Back, sit down, please.
หิวเลยค่ะ พี่แหม่มกับพี่บ๊อบบี้ทานอร่อยมากเลยค่ะ
อยากให้ทุกคนมามาเจอเราที่นี่วันนี้เราอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงนะคะใครอยู่ใกล้ๆให้มา
งานมีกี่วันครับ
นั่ง
ถึงวันที่สิบสี่ค่ะ
ถึงสิบสี่นะครับ
ที่ ชวน วันจันทร์หน้านะต้องรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวของหมดนะบอกให้เดี๋ยวก็เติมไม่ทันอ่ะเติมไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ ให้ไลฟ์ไปกับเราเรื่อยๆ
เป็นแบบนี้ คิดถึงอันนั้นนะ และหอยทอดด้วยอ่ะ หอยทอดนะ
คนถามว่าก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไร
เออก๋วยเตี๋ยวพี่เหลิม
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับคุณบ๊อบบี้และก็พี่แหม่มนะคะในรายการผู้หญิงทำมาหากินโอ้โห จะเป็นอย่างไรตามมาชมเลยค่ะ ยายายา อ่า และนี่คือ อ่าพี่แหม่มนะคะแล้วก็ พี่บ๊อบบี้นะคะ กำลังถ่ายทำรายการกันอยู่นะคะอ่ะตามมาเลยค่ะตามมาเลยตามมาเลย
มาอีกครึ่งชั่วโมงครับแม่ โอเค
รออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะมานะคะยำขนมจีนคุณไฮอาภาพรสูตรคุณไฮค่ะ
เดี๋ยวให้เขาคลุกให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาอีกครึ่งชั่วโมงจะมากินกินฝีมือคลุกด้วยด้วยตัวของเขาเองเลย
พี่สวัสดีค่ะ ค่ะและตอนนี้เราตามติดนะคะพี่แหม่มแล้วก็พี่บ๊อบบี้นะคะไปตามบูธต่างๆนะคะ สำหรับในงานผู้หญิงทำมาหากินวันนี้มี สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะมาออกบูธกันมากมายเลยจะมีใครมากันบ้างตามมาชมนะคะตามมาเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่แหม่มค่ะก็กำลัง ชิมอาหารอร่อยๆนะคะจากพ่อค้าแม่ค้าที่มาออกบูธกันนะคะ
เห็นไหมคะพี่ตั๊กคะ
เที่ยวแบบนี้เหรอ
นี่พี่บ๊อบบี้ค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะอ้ายกินหนูกิน
ช่วยกันทำมาหากินค่ะช่วยกันทำมาหากิน
นี่นะแม่
หัวหักเมียคอน
นะ
ใช่
ค่ะ
ปกติมาไม่ค่อยมีใครทำสดๆเขาทำกันมาแล้วค่ะ อันนี้มาทำตรงนี้เลยป๋าบอกนี่
ความฉ่ำมันเยิ้มเลยนะมันเยิ้มเลย
พี่
คือถ้าไม่มีงานเนี่ยเราอยู่บ้านเราก็ต้องคิดก็คิดถึงคิดถึงอีเวนต์
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ สวัสดีพี่บ๊อบบี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะนี่พี่บ๊อบบี้อ่ะอันนี้ช่อง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะอยากจะให้พี่บ๊อบบี้พูดคุยนิดนึง
เป็นแบบนี้
อ่าพูดคุยนิดนึงค่ะ
ต้องมานะ
ใจเย็นในการย่าง
เซ็นทรัลศาลายานะของกินเยอะมากเลย
ค่ะ
ทุกอร่อยทุกบูธเลย เราจะอยู่ถึงวันที่แปดเมื่อวานนะวันที่สิบสี่
อืม
ต้องรีบมารีบชมงานอีเวนต์ดีมากเลยอะ
โอ้โหจ้าจ้า
อร่อย
ยังไง
เนี่ยเนี่ย
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับผู้หญิงทำมาหากินเนาะนะคะนี่แล้วก็ฝากช่องหนูด้วยนะ
ใช่ครับ
Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเจอกันค่ะ เย้
ตามมาใช่ไหมคะ เท่าไหร่นะจานนี้ ไม่เอาไม่อนุญาต
นี่อะไรอ่ะ
ไม่อนุญาต ห้ามอนุญาต
พริกบนเมื่อกี้นี่เหงื่อแตกเลย
ยังยังเหงื่อแตก
คน
พริกป่นพริกมันป่นค่ะ
พริกป่นครับ
นี่ต้องอย่างนี้ นี่ออกกล้องจับด้วยนะจับเลยจ้า ปลาหมึกน่ากินมากคุณผู้ชม มานะใครอยู่ใกล้ๆตอนนี้อยากให้มาที่เหลือมีกี่คนนะคะตอนนี้ที่
อืม
ตอนนี้สองร้อยสาม
ดูอยู่ สองร้อย
ค่ะตอนนี้ก็พี่แหม่มกับพี่บ๊อบบี้นะคะก็อยู่ที่ร้านปลาหมึกนะคะ
บ๊อบบี้ถือให้หน่อยแม่จ๋า
อื ม
Look at that.
น่ากินมากแม่จ๋าดูสิ
I you can
เออบ๊อบบี้ถือบ๊อบบี้ถือจะกินให้ อยากกินด้วยใช่ไหม
yeah, a little bit.
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้จิ้มให้
มันอร่อยที่ถั่วเนาะ
ใช่ อร่อยที่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถั่ว
ใช่ถ้าคุณซื้อของลุงนะ
อ้าว
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่บ๊อบบี้คะ
รสชาติเขาเรียกอร่อย
คำเดียวเลยนะคะอร่อยค่ะ
มาอร่อยที่ใส่ถั่วน้ำจิ้มก็ไม่ได้เผ็ดมาก แล้ว
ปลาหมึกตัวกำลังดีด้วยไซส์กำลังดีไซส์นี้เราชอบกิน
ใช่ หอมนะปลาหมึก
ใช่ ใช่ฉันไอด้วยอ่ะไอมาเลยวันนี้
มันเลยร้อนจากไอ้ ผักไอ้
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเลยพริกป่น
อืม มา
แล้วก็น้ำเย็นมีมั้ย
มีหลายราคานี่คือพ่อค้าค่ะแม่ลุงเฮง
ดีครับ
อ่าอ่า
มาตามมา
เอา น้ำน้ำแข็ง
ไปที่อื่น
ค่ะไป
ซื้อตรงนี้ก็ได้เหรอ
และนี่คือน้องเอเดอะคอมเมเดี้นะคะแล้วก็พี่แหม่มสุริวิภานะคะ
แม่ไม่รู้ไม่รู้คิดได้คิดไม่ได้ มันบอกหมดเลยแล้วความอึดความสูงมาก ความอึดเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก แต่ร้องเพลงพังมากมันบอกมันบอกโอ้ บอกมึงรู้ความลับกูนะ บอกขนาดนั้นเลย ใช่พวกเราไปตรวจนั้นรู้หมดเลยตรวจน้ำลาย หนูหนูน่าจะขึ้น เพราะเอิญลูกไปตรวจก็เลยลองไปตรวจดู
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พี่แหม่มแล้วก็ พี่บ๊อบบี้นะคะก็อยู่ที่ร้าน Here of แกงป่าแสนตุ้งนี่ นะคะ
พี่แนะนำหน่อยจ้ะ
ทั้งหมดคืออะไรคะ
วันก่อนเราก็ลงไปที่คลิปใน YouTube ให้คุณผู้ชมได้
แกงป่าทั้งหมดเลย
ชมกันแล้วนะคะกับ ร้าน Here of แกงป่าแสนตุ้งนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามา ทักทาย อ่าเฮียออฟแกงป่าแสนตุ้งแล้วก็รวมไปถึงพี่บ๊อบบี้นะคะแล้วก็ สำหรับพี่แหม่มนะคะกับรายการผู้หญิงทำมาหากินกันค่ะ ตามมาเลย ฝากตามช่องด้วยนะโอเคปะโอเคปะ แล้วเจอกัน
อร่อยแบบไหน โอ้โหลูกกล้วยเคยกิน
ไม่ใช่มันหมูเหรอ
อ๋อ โอ้แสดงว่าต้องแซ่บหมดเลยนะแกงป่าอันนี้เป็นอะไรเครื่องใน อันนี้ล่ะ หมู อันนี้ล่ะ
ไม่เหนียว แล้วก็กวางอร่อยไม่เหนียวค่ะ
ไม่เหนียวค่ะแล้วนี่ล่ะคะแม่
ค่ะ
กบไอขนาดกบก็กบนะอันนี้ล่ะเนื้อ
อันนี้เนื้อวัว
อ่า
อันนี้ปลาไหลค่ะปลาไหล
โอ้สายปลาไหลก็มาด้วยนะ
แต่ต้องน้ำลายยืดเลยแต่ละคนเลยแต่ต้องชอบเลยอ่ะ
อันนี้หนึ่งถุง
ของป่า
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องใส่เป็นกล่องเหรอคะ นี่ถ้าเกิดกลับกลับไปถึงบ้านข้างๆมันจะเสียไหม
ไม่เสียเลยค่ะอันนี้อุ่นได้เพราะเวฟไปแล้วนะนี่กล่องเวฟนะคะเข้าได้เลยนะคะ
โอเค แล้วก็เอาเป็ดอันนึงดูเป็ดน่ากินมากเลยขายกล่องเท่าไหร่
กล่องละร้อย
กล่องละร้อย ดี แล้วไหนจระเข้อะ อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะ พี่แหม่มน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่บ๊อบบี้ด้วยนะคะ
ไปไหนมา
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาถ่ายทำรายการร่วมกับผู้หญิงทำมาหากิน และก็ช่อง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม ฝากติดตามช่องด้วยนะ โอเคปะแล้วเจอกันนะ โอเค
แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะ ใจ ฉันก็เริ่มลามปามไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อย